ความเดิมตอนที่แล้วจาก Sword of Azrael พ่อทำงานล้มเหลว แต่เจ้าอย่าได้ล้มเหลวเหมือนพ่อ พ่อ ชายหนุ่มสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณนักฆ่า ทูตแห่งสวรรค์แอสเรลในตัวเขาได้ตื่นขึ้นแล้ว ตามบัญชาท่านบีส เมื่อชายหนุ่มโดนเลฮายิงทะลุกระจกออกมาจากโรงพยาบาล บรูซและอัลเฟรดขับรถมาเห็นเหตุการณ์ พวกเขารีบลงมาดูอาการของเด็กหนุ่ม และรู้ทันทีว่านี่คือแอสเรลที่สู้กับเขาบนภูเขาหิมะ เมื่ออัลเฟรดมาดูอาการก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เหมือนกับแอสเรลคนก่อนเลย ที่โดนยิงทะลุหน้าต่าง เจ้าหนูนี้ยังดีที่มีเกราะป้องกันไว้ บรูซฝากให้อัลเฟรดดูอาการ ส่วนเขาจะไปจัดการกับเลฮาเอง บรูซยังคงสวมชุดแบทแมนอยู่ แต่การแต่งเต็มตัวคงไม่ทันการ แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีคนรู้จักบรูซเวนหรอก งั้นก็ไปทั้งอย่างนี้แหละ เมื่อเขาเข้ามาด้านในแล้ว เลฮากำลังเอาปืนยิงใส่โนมอส แต่อยู่ดีๆ ปืนของเลฮาดันติดลำกล้อง ยิงไม่ออกแบบไม่มีสาเหตุ หรือว่านี่เป็นพลังบันดาลของดูมาที่ช่วยชีวิตโนมอส เลฮาจึงวิ่งหนีไป บรูซวิ่งไล่ตาม แต่โนมอสก็เข้ามาขัดขา เพราะไม่ต้องการให้แบทแมนเนี่ยมายุ่งยากเรื่องของเขา บรูซจึงโชว์ลีลาตีลังกาแล้ววิ่งไปต่อ เขาวิ่งตามไปถึงห้องเก็บยา เขาก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังติดกับดัก เลฮาได้ทลายตู้ยาลงมาทับบรูซที่ไม่ได้ระวังตัว แต่ตู้ทับแค่นี้จะทำอะไรเขาได้เหรอ ไม่หรอก บรูซใช้กำลังที่มีอยู่พังตู้ขึ้นมา แต่สารของยาต่างๆ ที่ละเลงใส่ตัวของเขาทำให้บรูซเกิดเห็นภาพหลอนว่าเลฮานั้นได้กลายเป็นปีศาจมังกร ฤทธิ์ของยายังทำให้เขาช้าลง จนโดนเลฮาเล่นงานเข้าจนได้ เลฮาจึงลากตัวบรูซออกมาจากโรงพยาบาล ยามมาเห็นมาห้ามด้วย แต่ก็ห้ามไม่ได้หรอก เขาจับบรูซขึ้นรถโรงพยาบาลและขับหนีออกไป ในตอนนั้นเองอัลเฟรดที่อยู่ข้างนอกก็ไม่รู้เลยว่านายตัวเองกำลังตกที่นั่งลำบาก บรูซได้สติรีบถีบประตูหลังและกระโดดออกมา เมื่ออัลเฟรดเห็นรีบวิ่งเข้ามาช่วยนาย แต่ก็โดนเลหาจัดการไปอีกคน บรูซหมดแรงแล้ว ตอนนี้ขัดขืนอะไรไม่ได้ ก็ต้องโดนเลหาลากขึ้นรถไปอีกรอบ เวลาผ่านไป10 นาที เลหาได้เอารถไปจอดในป่า และวางยาบรูซอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เขานั้นให้ความร่วมมือดีๆกับเขา เขาเล่าทุกอย่างให้บรูซฟังว่าตอนนี้อยู่ไหน และจะทำอะไรต่อและใส่ยาอะไร เพราะต้องการให้บรูซรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครมาช่วยบรูซได้หรอก เขาสิ้นหวังแล้ว อีกด้านอัลเฟรดก็โดนโนมอสจับมาให้ขับรถให้กับเขาเพื่อพาชายหนุ่มแอสเรลไปที่ไหนสักแห่งไม่พาเขาไปโรงพยาบาลเหรอครับเด็กหนุ่มคนนั้นโดนยิงมาเขาควรจะได้รับการปฐมพยาบาลในทันทีนะครับเจ้าโง่ไอ้พวกนั้นจะทำร้ายเจ้าหนูนี่มากกว่าช่วยต่างหากงั้นคุณช่วยเอามีดออกไปจากคอผมก่อนได้ไหมครับมันรบกวนผมอยู่นะแล้วข้าจะมีหลักประกันอะไรล่ะว่าเจ้าจะไม่ขัดขืนฮะคำพูดของกระผมไงครับถ้าไม่เพียงพอผมขอบอกคุณก็ได้ว่าผมต้องการความร่วมมือกับคุณนายจ้างของผมโดนจับไปผมมีเหตุที่เชื่อได้ว่าพวกคุณจะช่วยผมตามหาเขาได้เหตุผลอะไรพวกคุณเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องแอสเรล คุณอาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็ได้ เมื่อถึงที่หมายทั้งสามเข้ามาในบ้านอัลเฟรดก็ประหลาดใจเมื่อได้เห็นรอยแผลของชายหนุ่มทั้งที่น่าจะมีรอยกระสุนฝังในร่าง4 นัดแต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมาหายดีแล้ว ด้านเลฮาจับบรูซถอดเสื้อและมัดเขาไว้กับเก้าอี้จากการค้นข้าวของในชุดและเสื้อผ้าของเขา เลฮาก็รู้ว่าชายคนนี้คือบรูซเวนมหาเศรษฐีแห่งกอตแทมและที่เขายังไม่ฆ่าบรูซเพราะต้องการเค้นข้อมูลเพื่อเข้าถึงมรดกของตระกูลเวนให้โอนถ่ายมาให้เขาเพราะแผนจากนี้ไปนอกจากจะจำกัดดูมาแล้วเขาต้องการฮุบสมบัติของตระกูลเวนอีกต่างหากด้วย หลังอัลเฟรดปฐมพยาบาลให้ชายหนุ่มเสร็จเขาพูดชมไม่หยุดปากเรื่องราวการฟื้นตัวของชายหนุ่มคนนี้มันวิเศษมากจนวิธีการฟื้นตัวของแบทแมนนั้นยังต้องอาย อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่โนมอสเรียกว่า The System ก็ได้ครับพ่อของผมเขาสะกดจิตผมแล้วก็ เงียบซะ เรามีเรื่องด่วนที่สำคัญกว่าให้ถกกันทำไมเราไม่เชือดคอไอ้แก่มันซะเลยเชือดหมายถึงฆ่าเขาน่ะเหรอเขาคือเพื่อนของเราเขาช่วยผมตอนโดนยิง โนมอสเหมือนจะไม่ไว้ใจอัลเฟรดและต่อว่าชายหนุ่มที่หนุนหลังพ่อบ้านอัลเฟรดจึงเสนอเรื่องที่อยากให้ทุกคนร่วมมือกันไว้เพราะเป้าหมายคือสิ่งเดียวกันนั่นก็คือเลฮาและอัลเฟรดมีอุปกรณ์ที่สามารถหาตัวเลฮาได้เพราะนายของเขาคือหนึ่งในมนุษย์นักแกะรอยที่เก่งที่สุดในโลกก็คือแบทแมนทำให้โนมอสยอมร่วมกับอัลเฟรดดีๆขณะเดียวกันเลฮาก็ไปฆ่าสมาชิกคนอื่นของดูมาตามแผนเดิม และเรียกหมอมาให้ยาบรูซเพื่อให้เขาได้คลายความลับแต่ก็ไม่เป็นผลเขาทนต่อยาได้เกือบทุกอย่างจนเลฮาเริ่มหมดความอดทนเสียแล้ว มาทางด้านกลุ่มของแอสเรลถึงแม้จะมีมันสมองของพ่อบ้านแบทแมนคอยช่วยเหลือแต่ทั้ง3ยังนึกไม่ออกว่าเลฮานั้นกบดานอยู่ที่ไหนโนมอสเลยให้เปลี่ยนความคิดจากการหาที่ซ่อนตัวของเลฮามาเป็นค้นหาสถานที่ที่เขาจะดำเนินตามแผนต่อชายหนุ่มจึงเดาจากสถานที่ที่เลฮาไปฆ่าสมาชิกดูมาที่อยู่ในยุโรปเป้าหมายต่อไปน่าจะเป็นสมาชิกที่ชื่อว่าฮาคอร์ดอยู่ที่ประเทศอังกฤษพวกเขาจึงรีบเดินทางไปที่นั่น ซึ่งก็จริงอย่างที่คิดเลฮาเดินทางมายังที่นี่และกำลังจะเล่นงานสมาชิกคนนี้แถมเอาหมวกค้างคาวมาใส่ด้วยหรือนี่จะเป็นการป้ายความผิดว่าเป็นฝีมือของแบทแมน ภายนอกรถอีกคันก็ขับมาถึงเป็นอัลเฟรดนี่เอง ซึ่งนี่ไม่ใช่รถที่อนุญาตให้เข้าไปในบ้านได้ยามจึงออกมาไล่โทษนะพวกแต่ฉันน่ะได้คำสั่งมาให้คนอื่นผ่านประตูไปได้โอ้คุณพระแต่นี่มันคือเรื่องเร่งด่วนนะครับอัลเฟรดดึงความสนใจของยามหน้าประตูเพื่อเปิดทางให้แอสเรลมาจัดการยาม จงเข้าไปแอสเรลขอบัญชาเมื่อแอสเรลเข้าไปบริเวณบ้านได้ยามได้เอาหมาออกมาจัดการอัลเฟรดเห็นเข้าจึงอยากให้ทำการพูดคุยมากกว่าต่อสู้บางทีเราควรอธิบายเหตุผลของเราให้พวกเขาฟังนะครับ หมากระโจนเข้าใส่แอสเรลชักดาบและฟันหมาจนหัวขาด และพุ่งไปแทงยาม อัลเฟรดพยายามบอกให้โนมอสห้ามแต่เขาก็ปฏิเสธทุกครั้งยามมาล้อมแอสเรลเต็มไปหมดมีคนหนึ่งชักปืนลูกซองหันมาทางเขาเมื่อแอสเรลเห็น จึงยิงมีดดาบในสนับมือออกไปปักเข้าหัวของศัตรู และเล่นงานยามอีกคน อีกคน และอีกคนความโหดร้ายของแอสเรลได้เป็นประจักษ์ครั้งแรกอัลเฟรดที่ได้เห็นแทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่าชายหนุ่มที่ใส่เสื้อคนนั้นได้กลายเป็นฆาตกรที่เลือดเย็นได้ยังไงคนพวกนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งนั้นไม่มีใครบริสุทธิ์หรอกแอสเรลรีบกระโจนเข้าไปในบ้านพบเลฮาในชุดแบทแมนที่ได้ฆ่าฮาร์ดคอร์ดไปเรียบร้อยและเขากำลังหนีขึ้นรถแต่แอสเรลเกิดชะงักขึ้นชั่วคราวเมื่อได้เห็นศพของฮาคอร์ดโนมอสจึงต้องออกคำสั่งเจ้าโง่เหยื่อของเจ้ามันกำลังจะหนีแอสเรลจึงพุ่งออกมาและกระโจนไปดักหน้ารถเขากระโดดขึ้นไปชักดาบกำลังจะพิฆาตเลฮาแต่เลฮาขับรถไปให้แอสเรลโดนกิ่งไม้ตบเข้าด้านหลังจนเขาเสียหลักตกลงมาจนหนีไปได้ ทั้ง3คนพาชายหนุ่มมารักษาอัลเฟรดจึงถามชายหนุ่มว่าจำอะไรบ้างได้ไหมชายหนุ่มบอกว่าเมื่อ The System ทำงานเขาจำได้แค่เลือนลางเหมือนความทรงจำของเขาถูกคนอื่นมาแทนที่ จากนั้นโนมอสก็ต่อว่าชายหนุ่มที่ทำให้เสียเกียรติในการปล่อยเหยื่อนี้ไปได้เพราะดันไปชะงักตอนเห็นศพของฮาคอร์ดอัลเฟรดก็ปกป้องชายหนุ่มว่าเพราะความมีมนุษยธรรมของเขามันทำให้เขาชะงัก ที่ได้เห็นคนแก่กำลังตายต่อหน้าโนมอสก็เถียงอีกว่าแอสเรลไม่ใช่ผู้ที่มีมนุษยธรรมแต่คือผู้ที่มีความเหี้ยมโหดที่ชอบธรรมต่างหากจนชายหนุ่มต้องพักยกให้เลิกทะเลาะกันแล้วสืบต่อดีกว่าว่าเลฮาจะไปฆ่าใครอีกมีสมาชิกทางตะวันตกอีก6คนที่อเมริกาใต้3ที่ฮาวาย3ที่ยังมีชีวิตอยู่อัลเฟรดนึกมาได้ว่าในรายชื่อที่สมาชิกดาวเทียมที่บรูซแกะรอยเจอมีอีกคนหนึ่งอยู่ที่เท็กซัสแต่โนโมสบอกว่าไม่มีหรอกชายหนุ่มจึงถามโนโมสว่าหากที่เท็กซัสเป็นของเลฮาล่ะแถวนั้นมีตรงไหนที่เป็นทรัพย์สินของเลฮาบ้างไหมซึ่งก็มีเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ฮูสตันพวกเขาจึงเดินทางไปที่นั่น ที่โรงกลั่นน้ำมันเลฮาก็ได้จับบรูซมามัดไว้กับเสาบรูซพูดจายียวนกวนประสาทเลฮาไปเรื่อยบอกว่าการเอาชุด Batman มาใส่เป็นการไม่ให้เกียรติต่อปีศาจบิสที่เขาบูชา มันคือหน้าที่ของสาวกที่ต้องสร้างความปั่นป่วนความไม่ลงรอยกันการสวมชุดนี้สามารถทำเงื่อนไขนั้นได้สำเร็จ แล้วบรูซก็พูดครับให้เลฮาสับสนเข้าไปใหญ่ว่าจริงๆแล้วเลฮาอาจจะบูชาปีศาจของเขาอยู่ก็ได้ปีศาจค้างคาวที่เขานั้นบูชาตั้งแต่8 ขวบทีนี้เลฮาสับสนครับก็เข้าทางบรูซสิเพราะว่าบีสเนี่ยคือปีศาจที่ต้องการสร้างความสับสนแล้วตอนนี้เลฮาก็สับสนครับก็ถือว่าบรูซเนี่ยเป็นผู้ที่บูชาบีสเหมือนกันหรือเปล่าเอ้างงเข้าไปใหญ่แล้วเลฮาก็เอาฉมวกร้อนๆจิ้มไปที่ไหล่ของบรูซ ขนาดยาปั่นประสาทของแกยังทำอะไรฉันไม่ได้คิดเลยว่าทรมานฉันจะทำให้ฉันยอมแกได้ คำพูดนั้นมันเริ่มทำให้เลฮาเหลืออดจริงๆฉันไม่สนแล้วความลับของแกฉันสนแต่ชีวิตของแกบางทีการบูชายัญจะช่วยโน้มน้าวให้ท่านลอร์ดบิสให้อภัยฉันได้ เลฮาปลดชุด Batman ออกหมดเขาไม่สนมรดกตระกูลเวนแล้วต่อไปนี้เขาจะฆ่าบรูซทิ้งซะ ด้านนอกโรงกลั่นน้ำมันสหายทั้ง3เดินทางมาถึงแล้วชายหนุ่มส่องกล้องมองดูจากข้างนอกสถานที่ดูร้างผู้คนแล้วฝนก็ตกขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยโนโมสให้ชายหนุ่มเรียก Azrael ออกมาอัลเฟรดก็ชิงบอกก่อนว่าได้โปรดบังคับตัวเองอย่าไปฆ่าใครอีกแต่ชายหนุ่มบอกว่าเมื่อเขาได้กลายเป็น Azrael แล้วมันก็ยากที่จะควบคุมตัวเอง ก่อนเธอจะไปฉันมีเรื่องอยากจะถามครับเธอชื่ออะไรพ่อหนุ่มผมไม่รู้ผมลืมไปแล้วผมลืมตัวตนของผมไป หมายความว่าพอเขาได้สวมชุด Azrael เขาก็จะลืมตัวตนของตัวเองไปเรื่อยๆเหรอ เมื่อสวมชุดจิตวิญญาณนักฆ่า Azrael ก็มาถึงเขาพังรั้วด้วยดาบไฟและรถที่เลฮาใช้ก็จอดอยู่หน้าประตูบานใหญ่แต่ประตูบานนี้ดาบไฟของ Azrael คงไม่น่าจะเปิดได้อัลเฟรด บอกว่าประตูบานนี้เหมือนกับที่ติดตั้งอยู่ในคฤหาสน์เวนมันแน่นหนามากการจะเปิดมันมีอีกทางหนึ่งคือต้องให้เกิดไฟดับประตูจะปลดล็อกออกเองซึ่งเหตุการณ์ไฟดับคงเกิดขึ้นยากมากโนโมสภาวนาให้ดูมาชี้แนะทางให้แก่พวกเขาด้วย คุณควรขอปาฏิหาริย์มากกว่านะครับ ในห้องเชือดเลฮาเตรียมพร้อมจะกระซวกร่างของบรูซแล้วขู่ว่าจะควักหัวใจเขาออกมาเขาพุ่งตัวเข้าหาแต่บรูซก็กระโดดถีบใส่พุ่งมาแบบไม่ระวังก็โดนสิครับทันใดนั้นเองปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเฉย ฟ้าผ่าใส่เสาไฟฟ้าจนเกิดไฟดับขึ้นประตูบานใหญ่ก็เปิดออกหรือว่าดูมารับฟังคำภาวนาของโนมอสเหรอนี่ไฟดับสนิทเลฮาไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ไม่เหมือนกับบรูซที่เขาใช้ชีวิตกับความมืดมานานในนี้ตาเขากลับมองเห็นเลฮาชัดและมันก็เข้าทางเขาพอดีเลฮาหยิบมีดออกมาแต่ก็โดนบรูซเตะจนหลุดเขาจึงคว้าปืนที่อยู่ใกล้ตัวแล้วหวังจะฆ่าบรูซซะแต่ Azrael ก็ปรากฏกาย เขากล่าวขานว่าเจ้าคือผู้หลอกลวง เขากล่าวขานว่าเจ้าคือจอมหักหลัง เขากล่าวขานว่าเจ้านั้นคือผู้มนหมอง ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่แห่งทูตสวรรค์แอสเรลเพื่อมาลงโทษแก่เจ้า ฉันฆ่าแกมาแล้วครั้งหนึ่ง ฉันจะฆ่าแกอีก เลฮากระหน่ำปืนยิงใส่ แอสเรลยิงมีดดาบสวน กระสุนยิงไปโดนถังน้ำมัน จนน้ำมันรั่วไปโดนไฟด้านล่าง จนเกิดไฟลุกไหม้ลุกลามไปทั้งตึก ซึ่งแอสเรล โนโมส และอัลเฟรดอยู่ในฝั่งที่สามารถหนีออกจากตึกไปได้ บรูซกับเลฮาติดอยู่อีกด้าน โนโมสสะใจที่ได้เห็นเลฮากำลังจะโดนไฟเผาตายต่อหน้าต่อตา แต่อัลเฟรดขอร้องให้เขาช่วยบรูซที เจ้าหนูทำอะไรบ้างสิ คุณหนูบรูซติดอยู่ในนั้น เธอช่วยเขาได้ไหม โนโมสก็ออกมาขัด แอสเรลไม่ช่วย แอสเรลคือผู้ลงทัณฑ์ มาเถอะงานเราสำเร็จแล้ว แต่คราวนี้ชายหนุ่มได้ต่อสู้กับ The System ในตัวเขา ควบคุมตัวเองได้ และรีบเดินตรงไปช่วยบรูซออกมาจากเสา บรูซรีบไปคว้าผ้าคลุมค้างคาวที่สามารถกันไฟได้ แต่ร่างกายของเขาล้าเหลือเกิน ทั้งโดนวางยา ทั้งอดนอน ไม่ได้กินอาหาร เรี่ยวแรงก็ไม่เหลือ บอกให้แอสเรลหนีไปเถอะ ไม่ต้องห่วงเขา แต่เขาไม่ยอมให้บรูซตายหรอก จับเขามาห่อผ้าคลุม แล้วแบกร่างออกมา แล้วเลฮาล่ะ แอสเรลปฏิเสธขอไม่ช่วย โนโมสวิ่งเข้ามาต่อว่าไปช่วยไอ้เจ้าบรูซนี้ทำไม จากนั้นก็เกิดแรงสั่นสะเทือน ไฟกำลังลามไปยังชั้นใต้ดิน ที่เป็นแหล่งเก็บถังน้ำมันใหญ่ ที่นี่กำลังจะระเบิด พื้นที่ทั้งหมดนี้กำลังจะกลายเป็นนรก วิ่ง เลฮาร้องหาท่านลอร์ดบิสจนร่างเขาท่วมไฟไปทั้งตัว และโรงกลั่นน้ำมันก็ระเบิดทำลายทุกสิ่ง ทุกคนปลอดภัยดี บรูซได้สติแล้ว โนโมสยังคงไม่พอใจที่แอสเรลขัดคำสั่งเขา เจ้าไม่เชื่อฟังข้า เจ้ายามเกียรติหน้าที่ของเทวทูตแห่งการลงทัณฑ์ ผมไม่ใช่เทวทูต ผมคือมนุษย์ ผมชื่อชองพอลแวเล่ และนั่นคือชื่อของพ่อผมด้วย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Sword of Azrael นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปฐมบทก่อนที่จะเข้าไปสู่ Knightfall เองนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำ Knightfall ต่อ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ หรืออยากให้เราทำอีเวนต์ไหน เนื้อเรื่องไหนที่อยากจะให้สรุปก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ